ขอบคุณแอปเปิลจากแม่อันนะคะ
เอาขอบพระคุณครับกันเร็วขอบพระคุณครับกันเร็วครับสวยๆครับสวยๆครับ
อันนี้อีก สองลูก ขอบพระคุณแม่อันมากๆนะคะ พอดีควานปองขึ้นมาพอดีค่ะส่งไปที่บ้านก็ได้มาให้เด็กๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวยๆดีครับสวยๆครับสวยๆครับผม
ขอบพระคุณแอปเปิลนะคะจากแม่อันค่ะ จีโจ๊กจีล่วงเดี๋ยวลูก
สวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวให้น้องด้วยให้น้องด้วย
สวย สวย
เอาไว้ให้ขุนทองด้วยลูกโอ้โอ้เดี๋ยว จิมาเอาอีกพอแล้วพอแล้วครับเดินตามค่ะนี่ของขุนทอง ของขุนทองครับ เอาขุนทองขอบคุณแม่อันเลยลูก